ข่าวไทย พี บี เอส ค่ะได้มาติดตามภารกิจนะคะ ดับไฟป่าค่ะกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารนะคะ ที่วันนี้ค่ะเดินเท้านะคะ
นะคะบริเวณจุดเกิดเหตุนะคะ ที่ปักหมุดสีแดงเนี่ยค่ะว่าเป็นจุดที่พบสารเคมีเกิดจากและเวียดนามมาร่วมสังเกตการณ์เพื่อที่จะร่วมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมในปีนี้ด้วยค่ะ พบกับรายการ Newsroom อีสานนะคะ ซึ่งวันนี้เราเกาะติดโครงการมหากาพย์นะคะ โครงการผันน้ำโขงเลยชีมูลค่ะ ซึ่งมีการนำเสนอเรื่องนี้แล้วก็มีการศึกษามากว่า สอง ทศวรรษแล้วนะคะ ซึ่งขณะนี้ ทางบริษัทที่ปรึกษานะคะ ได้สรุปรายงานผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมนะคะ ให้กับทางสทนชนะคะ กระบวนการถัดไปหลังจากนี้จะมีหน่วยงานไหนที่รับผิดชอบที่จะต้องไปลงพื้นที่ชี้แจงข้อเท็จจริงให้กับชาวบ้านได้รับทราบว่าถ้า อี ไอ เอ ผ่านคชก.รับรองรายงานฉบับนี้แล้ว ขั้นตอนต่อไปมันจะเป็นยังไงต่อต่อไปเนี่ยค่ะว่าทั้งค่าเวรคืนหรืออะไรต่างๆเนี่ยค่ะตามกรอบไทม์ไลน์ที่ทางสทนช.วางไว้
ตอนนี้ปัจจุบันนะครับ ตอนนี้ปัจจุบันต้องเรียนให้ทราบก่อนว่าตอนนี้ อี ไอ เอ หัวงานเนี่ยอยู่ในขั้นตอนกระบวนการการพิจารณาของคชก.นะครับ ซึ่งคชก.ตอนนี้ได้พิจารณาไปครั้งล่าสุดนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาหกเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยทางคชก.เองยังไม่ได้เห็นชอบนะครับ ก็ได้มีการให้มาปรับปรุงข้อมูลนะครับ แล้วก็ทำข้อมูลต่างๆให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้อยู่ในกระบวนการนี้อยู่ ดังนั้นเมื่อคชก.ได้รับได้ให้ความเห็นชอบแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปก็ต้อง พิจารณาสู่ขั้นตอนของกกวล นั่นคือกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ
อืม
ก็ต้องมาพิจารณาขั้นตอนต่อไปนะครับ เมื่อหลังจากกกวลได้พิจารณาเสร็จแล้วนะครับ กระบวนการถัดไปเนี่ยก็ คาดว่านะครับจะนำเรียนให้ทางกนช.รับทราบนะครับ เนื่องจากโครงการนี้เป็นโครงการค่อนข้างใหญ่
อืม
นะครับ ก็ต้องมีการ ส่งความเห็นต่างๆพวกนี้ไปนำเสนอต่อทาง เอ็ม อาร์ ซี อีกครั้งหนึ่งว่ากระบวนการเราแบบนี้จะต้องดำเนินการอย่างไรต่อไปนะครับ
อืม อืมที่บอกว่าคชก.ยังไม่เห็นด้วยมีพอจะมีประเด็นที่สามารถเปิดเผยได้ไหมว่าที่ยังไม่ได้เห็นชอบเนี่ยเป็นประเด็นอะไร ที่ที่ยังกังวล บริเวณหัวงานนะคะที่เสนอไปก่อนหน้านี้
ครับ ในในประเด็นก็ก็ต้องมีประเด็นหลากหลายนะครับ ในเรื่องด้านสิ่งแวดล้อมก็ยังมีบ้างนะครับ เช่นในเรื่องของของการประมงนะครับ ในเรื่องของด้านด้านประมง
อืม
ท่านมีผู้เชี่ยวชาญด้านด้านประมงที่ก็ได้ความเห็นในเรื่องของพันธุ์ปลาต่างๆ ตรงนี้นะครับ ตัวประเด็นอื่นนี่ก็ เดี๋ยวคงมีรายละเอียดปลีกย่อยอื่นๆนะครับนะครับ ส่วนมากเป็นต้นยกตัวอย่างนะครับ
อืม ค่ะและโครงการนี้ถ้าคชก.เห็นชอบเราจะต้องแจ้งไปยัง เอ็ม อาร์ ซี ให้รับรู้รับทราบยังไงบ้างคะในฐานะของสทนช.ค่ะ
เอ่อเนื่องจากโครงการนี้นะครับเป็นการใช้น้ำระหว่างประเทศนะครับ
อืม
เราก็ต้องนำเสนอถ้าโครงการนี้เห็นชอบหมดแล้วนะครับ กระบวนการภายในประเทศนะครับ มีความเห็นตรงกันนะครับ เราก็จะนำนำเสนอไปสู่ เอ็ม อาร์ ซี นะครับ เนื่องว่าโครงการเราเป็นแบบนี้จะมันจะเข้าเงื่อนไขแบบใดนะครับ ว่าจะเป็นการปรึกษาหารือหรือกระบวนการต่างๆเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับทาง เอ็น อาร์ ซี พิจารณานะครับ เราก็จะนำเสนอไปสู่ เอ็ม อาร์ ซี ในฝั่งไทย
อืม
เพื่อไปพิจารณาในคณะกรรมการลุ่มน้ำโขงต่อไป
ค่ะ
นะครับ
งบประมาณที่น่าจะมีความชัดเจนมากที่สุดน่าจะเป็นช่วงรัฐบาลประยุทธ์การศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันใช้งบประมาณมากน้อยแค่ไหนตามกรอบระยะเวลาที่จะต้องทั้งบริเวณหัวงานทั้งบริเวณจุดปลายสิ้นสุดโครงการที่ลงมาที่เขื่อนอุบลรัตน์เนี่ยค่ะค่ะพอจะเปิดเผยได้ไหมคะค่ะ
อ๋องบประมาณตอนนี้นะครับในในการศึกษาที่แล้วเสร็จที่ผ่านมาเนี่ยประมาณอยู่ที่ประมาณหนึ่งจุดประมาณ หนึ่งจุดสี่ ละแสนล้าน
อืม
นะครับซึ่งถามว่าตรงนี้ได้เบ็ดเสร็จไหมก็ยังนะครับเพราะอันนี้เป็นการศึกษาความเหมาะสมและก็ผลกระทบสิ่งแวดล้อม อี ไอ เอ นะครับซึ่งจะมีความชัดเจนก็ต้องเป็นกระบวนการออกแบบ นะครับถึงจะเห็นราคาและก็การประเมินสิ่งก่อค่าก่อสร้างทุกอย่างที่ชัดเจนครับ
โครงการนี้อย่างที่บอกว่ามีห้าระยะแต่ว่าตอนนี้อยู่ในระหว่างการศึกษา ความเหมาะสมความเป็นไปได้ในระยะที่หนึ่งงบประมาณของบริษัทที่ปรึกษาที่ยังอยู่ระหว่างการลงพื้นที่รับฟังความคิดเห็นทุกกระบวนการนี้ใช้งบประมาณเท่าไหร่คะ
ถูกต้องครับ ตอนนี้กระบวนการตอนนี้เป็นของทางกรมชลประทานนะครับที่ศึกษาในเรื่องของระบบ
อ่า
ระบบส่งน้ำนะครับ ตรงนี้งบประมาณต้องเป็นต้องต้องเป็นทางกรมชลประทานละ
อ่าค่ะ
ครับ
โครงการผันน้ำโขงเลยชีมูลนะคะซึ่งมีหลากหลายภาคส่วนนะคะสะท้อนในเรื่องของความคุ้มค่าในการลงทุนประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ลุ่มน้ำโขงเลยชีมูลนะคะแล้วก็ งบโครงการนี้นะคะถ้าเดินหน้าเต็มสูบห้าระยะนะคะน่าจะใช้เงินลงทุนประมาณสองล้านหกแสนล้านบาทนะคะเงินค่าเวนคืนที่ดินประมาณหนึ่งแสนล้านบาทค่ะแต่วันนี้เราจะมาพูดคุยกับนักวิชาการจากมหาวิทยาลัยราชมงคลวิทยาเขตอีสานนะคะที่จะมาพูดคุยถึงว่าความคุ้มค่าในทางเศรษฐศาสตร์นะคะอาจารย์ว่าโครงการนี้ ต้องเดินหน้าต่อไหมทำแล้วตอบโจทย์พี่น้องประชาชนไหมแล้วมันเกิดความคุ้มค่า ในพื้นที่ภาคอีสานยังไงบ้างค่ะ
ต้องถามตัวเองก่อนว่า เราเรารวยหรือจนนะครับ คือประเทศไทยนี่ถ้าพูดจริงๆแล้ว ฐานะ
อยู่ในเส้นของความยากจนนะคะอาจารย์
ยากจนครับยากจนเราเป็นหนี้มโหฬารครับถ้าจะทำ
ค่ะ
ทำให้เหมาะกับตัวเอง
อืม
คราวนี้ ผมในฐานะเป็นวิศวกรแหล่งน้ำนะครับ ก็สอนหนังสือด้านนี้มาก็ สามสิบแปด ปีนะครับ สอนทั้งประเทศไทยแล้วก็ประเทศลาวด้วยนะครับ ผมคิดอย่างนี้ครับ ผมไม่ได้คิดเรื่องน้ำอย่างเดียว
ค่ะ
ผมคิดถึงพลังงานด้วย
อืม
ผมคิดถึงอาหารด้วย คือผมคิดอย่างนี้ครับว่าอนาคตเนี่ย ภาคอีสานเนี่ย จะเป็นแหล่งอาหาร อาจจะเป็นของโลกก็ได้นะครับ ฉะนั้น เราต้องมีน้ำ แล้วต้องมีความมั่นคงเขาเรียกว่า water security นะครับ
ค่ะ
ต้องมีน้ำมาสำรองนะครับ แล้วก็เนื่องจากไอ้ตัวความร้อนของโลกเนี่ยมันสูงขึ้นเรื่อยๆ การระเหยก็สูงนะครับ ฉะนั้นปริมาณน้ำเนี่ยเริ่มไม่คงที่ละ สังเกตดูง่ายๆคือตอนนี้บอกขอให้งดนาปังนะครับ
ค่ะ
คราวนี้ผมเริ่มคิดตอบอีกว่าพลังงาน
อืม
ตอนนี้เขื่อนอุบลรัตน์เนี่ยได้ทำโซลาร์เซลล์
ค่ะ
โซลาร์เซลล์หมายความว่า มีการผลิตไฟฟ้าขึ้นมา
อืม
คราวนี้ถ้าผลิตไฟฟ้าตอนกลางวันได้มาก แบตเตอรี่ไม่พอ จะเก็บน้ำที่ไหนนะ
อืม
ฉะนั้นถ้าเกิดมีน้ำเติมเข้ามาเนี่ย เติมเข้ามาในระบบเนี่ย เราสามารถเอาน้ำเนี่ยเป็นตัวเป็นตัวกลาง
ค่ะ
สูบกลับเข้าไป
อืม
สูบกลับเพื่อจะ storage เขาเรียกว่าเก็บซ่อนพลังงาน
ค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกับที่ลำตะคองนะครับ ก็ในประเทศญี่ปุ่นทำแบบนี้เกือบจะทุกเขื่อน
อืม
อันนี้ผม ผมขอย้ำว่าผมเป็นวิศวกรนะ
ค่ะ
ผมคิดคราวนี้เรื่องต่อไปก็คือ
ก็แสดงว่าอาจารย์มองว่าน้ำเนี่ยมันมันคือชีวิต
มันจำเป็น
มันคือความมั่นคง มันคือพลังงาน มันคือทุกอย่าง ฉะนั้นน้ำมันมีความจำเป็นกับชีวิต
ครับเอาง่ายๆครับว่าตอนนี้บอกว่าที่ลำตะคองเหลือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
มั่นใจไหมอีกสองเดือนฝนจะตก
อืม ยังไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจ เพราะว่าพยากรณ์จากญี่ปุ่นจากอเมริกาก็บอกว่าเดี๋ยวสองอาทิตย์มา
ค่ะ ลานีญาจะมาแล้วนะอาจารย์เขาบอก
ใช่บอกว่าจะมาแต่พอไปอีกข่าวหนึ่งบอกว่าเลื่อนไปอีก
ค่ะ
อาจจะไปเลื่อนหนึ่งเดือน
<laughs> มาไม่ตามนัด
แต่ได้ความมั่นคงไม่มี
ค่ะ
ฉะนั้นมนุษย์เราเนี่ยมันมีคำว่า trust กับ confidence
ค่ะ
ถ้าเราอยากจะลงทุนอะไรสักอย่างเนี่ย ถ้าเราไม่มั่นใจนะครับ
อืม
เราไม่กล้าปลูก อาจจะปลูกมันญี่ปุ่นเพิ่ม
อืม
ก็ไม่กล้าปลูก ทั้งที่อาจจะปลูกทุเรียนเพิ่ม ทุเรียนหล่น สามารถ ถ้าขาดน้ำนี่ก็หล่นนะครับ
ค่ะ
หล่นตายเยอะนะครับกรณีก็คือที่ผมอาจจะคิดในแง่ของ คำว่าคุ้มทุนหรือไม่เนี่ย เริ่มต้นกระเป๋ามีเงินเท่าไหร่ โครงการเล็กลงได้ไหม
อืม ตอนนี้ยังไม่มีค่ะอาจารย์
ครับ ก็เท่าที่ฟังเราจะกู้อย่างเดียวนะครับ ฉะนั้นก็คือถ้าเงินไม่มีทำโครงการเล็ก โครงการเล็กอาจจะท่อเล็กหน่อยก็ได้ไม่เป็นไรครับ ความเดือดร้อนก็น่าจะน้อยลง
อืม
ส่วนไหนที่แบบจะเป็นโอเพน ก็ใช้ท่อเล็กๆ
อืม
เพื่อให้ประชาชนไม่เดือดร้อน
ค่ะ
คือปรับโครงการได้ เพราะเราไม่มีเงินนะครับ
อืมค่ะ
คือคือไม่ต้องทำหรูหรามาก เพราะว่า ถ้าทำใหญ่เกินนะครับ อาจจะมีปัญหาระหว่างประเทศก็ได้
ค่ะทีนี้ในเชิงวิศวกรรมนะคะอาจารย์ว่าเรายังไม่เห็นผังน้ำจากสทนชหรือว่ากรมชลประทานแต่ว่าเท่าที่อาจารย์ดูเฟสแรกแล้วก็ที่มันจะขยายไปจนถึงเฟสสองไปจนถึงในพื้นที่ปลายน้ำที่จังหวัดอุบลราชธานีอาจารย์พอจะเห็นรูปแบบที่มันเป็นโครงข่ายหรือว่าโยงใยแมงมุมของโครงข่ายน้ำจาก โครงการต้นน้ำโขงเลยชีมูลหรือยังคะ
คือคือผมคิดอย่างนี้ครับว่า
ค่ะ
แม่น้ำโขงเป็นแม่น้ำนานาชาติใช่ไหมครับ น้ำคือทรัพย์สมบัติของทุกประเทศ การที่เราจะฝันหวานว่าจะเอาตั้งสามสิบหกล้านไร่
ค่ะ
ต้องใช้น้ำเท่าไหร่ ประเทศอื่นยอมไหม จะเกิด ปัญหาระหว่างประเทศไหม
อืม
เอาง่ายๆครับคลองฟูนันที่จะเกิดขึ้นใหม่ในเขมรเนี่ยแค่โครงการนี้ก็รัฐบาลทางเวียดนามนี่ก็เริ่มแล้วนะครับ โดยไม่ให้น้ำผ่านไปทาง เวียดนาม
ค่ะ
คราวนี้ถ้าเกิดเราทำจริงๆเนี่ยทำ สามสิบหกล้านไร่เนี่ย น้ำอาจจะแห้งเลยก็ได้
ค่ะ
แล้วอะไรจะผมคิดว่าลาวก็ไม่ยอม กัมพูชาก็ไม่ยอม พูดง่ายๆ
แต่จริงๆกระบวนการที่ผ่านมาหลากหลายประเทศในเอ่อ เอ็ม อาร์ ซี นี้ก็เป็นการแจ้งเพื่อทราบนี่ค่ะอาจารย์
ถูกต้องครับแต่ว่าแจ้งเพื่อทราบนี่ก็คือตามหนึ่งเก้าเก้าห้าเนี่ยคือในลำน้ำโขง
ค่ะ
แต่นี่เราเรากำลังจะ
ชักเข้ามา
ชักเข้ามา
อ่า
ชักเข้ามานี่ผิด คอมมิชชั่นหนึ่งเก้าเก้าห้านะครับ
ถ้าเปรียบเทียบกับเขื่อนห้วยหลวงที่โพนพิสัยแล้วคะอาจารย์ตอนนี้
เขื่อนห้วยหลวงนี่ โพนพิสัยนี่เอาจริงนะผมไม่มีความรู้ลึกซึ้งแต่ว่าถ้าเป็นโขงเลยชีมูลเนี่ยผมร่วมกับมูลนิธิน้ำ
ค่ะ ค่ะ
มาเริ่มทำที่ผมเห็นความดีความงามก็คือ พลังงาน ฟรี น้ำฟรีแต่น้ำต้องได้เข้ามาแบบพอดีนะครับอย่ามากเกินเพราะว่าเพื่อนบ้านท้ายๆน้ำเขาก็ต้องการน้ำ
ค่ะ ถามอาจารย์นิดนึงอาจารย์บอกน้ำฟรีถามประชาชนหรือยังคะว่าฟรีไหมคะที่บอกจะช่วงคลองที่ผ่านเนี่ย
เท่าที่ผมอ่านกฎหมายเมื่อ กฎกระทรวง
ค่ะ
สองห้าหกเจ็ดนี่เขาบอกประชาชนเกษตรกรฟรี
ค่ะอืม
ครับ แต่คราวนี้ สิ่งที่น่ากลัวกว่านี้นะครับว่า ในเมื่อเราดึงน้ำเข้ามาเนี่ย จากส่วนกลางเนี่ย อีกสี่ประเทศหรือหก จะยอมไหม
อืม
เขาจะฟรีกับเราไหม อันนี้ผมยังไม่รู้นะว่าเขาจะคิดกันกับเราไหมอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่า
ค่ะ
ทุกอย่างคือน้ำเนี่ยคือเหมือนน้ำมันนะครับ มันมีค่ามากครับครับก็เลย
อืม
ฝากไว้ว่าเอามาพอดี พอตัว พอที่เราพอจะไม่เป็นหนี้เขามาก
อืม
นะครับแล้วก็ประชาชนเราไม่เดือดร้อน ครับก็มีแค่นี้แหละครับ
ค่ะอาจารย์มีข้อเสนอแนะอย่างอื่นไหมคะที่บอกว่าโอเคแหละพอดีพอตัวไม่เป็นหนี้แต่ว่าถ้าบอกว่าถ้ามันไม่ใช่โขงเลยชีมูลแต่ว่าอาจารย์น่าจะมีความเชี่ยวชาญโดยเฉพาะในเรื่องของหลักวิศวกรรมว่าน้ำฝนน้ำท่าที่เรามีอยู่เราจะสามารถบริหารจัดการได้อย่างไรเพื่อที่จะบอกให้เกษตรกรได้เข้าถึงน้ำได้มากที่สุดแล้วก็เกษตรกรได้ใช้ประโยชน์จากน้ำฝนน้ำท่าที่มีอยู่ได้มากที่สุดค่ะ
ครับผมว่า อ่าน อ่านของในหลวงรอเก้า ผมมีที่ดินอยู่แปลงหนึ่งสองแปลงนะครับผมก็ทำทฤษฎีของในหลวงครบถ้วน ปรากฏว่าในโคกหนองนาโมเดลของผมเนี่ยผมอยู่ได้ พอผมเกษียณแล้วนะครับผมก็ทำผมก็ยังเชื่อมั่นนะในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านได้ให้ องค์ความรู้ที่สูงสุดละ ของการบริหารจัดการน้ำครับ